คุณผู้ชมมาดูข่าวสารกันบ้างนะคะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุไฟไหม้โกดังเก็บสารเคมีขยะพิษที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือโกดังนี้จริงๆเป็นโกดังปิดตายกำลังมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันอยู่และถูกอายัดของกลางสารเคมีทั้งหมดหลังจากโดนคดีลักลอบนำสารเคมีมาทิ้งโดยผิดกฎหมายก็คาดว่าสาเหตุของเพลิงไหม้น่าจะมีคนเข้ามาลักลอบจุดไฟตั้งใจจะทำลายหลักฐานค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 4:20 น.ค่ะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยารับแจ้งเหตุเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสารเคมีซึ่งอยู่ที่ตำบลภาชี มีรายงานว่าโกดังที่เกิดเหตุเป็นโกดังเก็บสารเคมีที่ลักลอบนำมาทิ้งไว้ซึ่งอยู่ระหว่างรอการทำลาย โดยมีโกดังนะคะเก็บสารเคมีจำนวนทั้งสิ้น 4,000 ตันรวมทั้งหมด 5 โกดัง เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยระดมรถฉีดโฟม 6,000 ลิตรเข้าไปบริเวณที่เกิดเหตุ อย่างไรก็ตามพบอุปสรรคในการทำงานค่ะเพราะบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเป็นโกดังปิดทึบควันไม่สามารถลอยออกจากโกดังไปได้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเดินเท้าเข้าไปฉีดโฟมเข้าจากอีกฟากหนึ่งของโกดังเพื่อพยายามผลักดันกลุ่มควันให้ออกไปทางประตูด้านหน้า คุณผู้ชมคะการดับไฟจุดนี้นะคะใช้เวลาไปร่วม 6 ชั่วโมงค่ะกว่าที่เจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามได้ทั้งหมด นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมากระแสลมพัดพาเอากลุ่มควันไปทางทิศใต้ของโกดังซึ่งโชคดีว่าบริเวณทิศใต้ของโกดังเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งไม่อย่างนั้นแล้วประชาชนในบริเวณโดยรอบ200 กว่าครัวเรือนที่อาศัยอยู่ในรัศมี ไม่เกิน 1 กิโลเมตรรอบโกดังอาจจะต้องได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ควันไฟที่เกิดขึ้น ในขณะนี้นะคะเนื่องจากพื้นที่เป็นที่โล่งก็เลยไม่ต้องมีการออกคำสั่งปิดพื้นที่ไม่ต้องมีการสั่งอพยพประชาชนออกนอกพื้นที่ค่ะ และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมมลพิษเข้าตรวจสอบสภาพอากาศโดยรอบว่ามีระดับความรุนแรงของสารเคมีมากน้อยเพียงใดเพราะว่าโกดังที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นั้นเป็นโกดังสารเคมีขยะพิษที่ก็อาจจะมีอันตรายต่อประชาชนจำเป็นต้องมีการตรวจสอบโดยละเอียดค่ะ มีการคาดการณ์ถึงสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะ นายสเกนจันทร์พดุงสุขนายกเทศมนตรีเทศบาลภาชีบอกว่าโกดังเนี้ยจริงๆถูกอายัดปิดตายมีการตัดกระแสไฟฟ้าทั้งหมดแล้วไม่มีคนอยู่อาศัยไม่มีคนเฝ้าคาดว่าที่เกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาเพราะคงจะมีคนเข้าไปจุดไฟเผาหวังจะทำลายหลักฐานในคดีที่กากขยะเหล่านี้กำลังถูกฟ้องร้องดำเนินคดีอยู่เพราะว่าโกดังแห่งนี้ค่ะกรมโรงงานอุตสาหกรรมอายัดยึดไว้เป็นของกลางหลังพบว่ามีการลักลอบนำกากสารเคมีขยะพิษเข้ามาเก็บรักษาโดยผิดกฎหมายตั้งแต่ต้นปี 2566 ขยะทั้งหมดอยู่ระหว่างรอการทำลายทิ้ง ซึ่งบริษัทเจ้าของขยะก็ไม่รับผิดชอบแต่ประการใด ในทุกช่วงฤดูหนาวเวลาที่อากาศเย็นๆเนี่ยนะคะกากขยะเคมีอุตสาหกรรม 4,000 ตันจะส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านก็เคยร้องเรียนผ่านอำเภอภาชีและเทศบาลภาชีให้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาแล้ว ขณะเดียวกันภาครัฐก็ได้จัดสรรงบประมาณเพื่อที่จะกำจัดขยะพิษเหล่านี้ค่ะโดยให้ทางเจ้าของสถานที่ผู้ให้เช่าและเจ้าของบริษัทกำจัดขยะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทั้งหมด เพราะว่าภาครัฐมีงบประมาณสำหรับการดำเนินการในการกำจัดขยะไม่เพียงพอ จึงทำให้มีขยะกากพิษสารเคมีเหล่านี้ถูกเก็บไว้ในโกดังของกลางยังไม่ได้ถูกทำลาย ด้านนายกรัฐมนตรีก็ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะในเบื้องต้นสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้โดยด่วนพร้อมทั้งดูแลสวัสดิภาพความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในบริเวณใกล้เคียงไม่ให้ได้รับผลกระทบ ทั้งนี้ก็ยังมีคำแนะนำขอให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยพยายามออกมาอยู่ในที่โล่งแจ้งเพื่อป้องกันอันตรายจากกลุ่มควันที่ฟุ้งกระจายค่ะ